ดูครับงูสาใหญ่ คงจะตกใจมอง อยู่นิ่งเลยไม่ยอมไปไหนเลย กระดิกและหนีแล้วและ ดูที่เขาจะไปไหน ไม่กลัวด้วย ไม่กลัวคนด้วย ไม่หนีด้วย ไปแล้ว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 ไปไกลเลย ลมแรงแต่ไม่ค่อยมีฝน นาข้าวหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าของใครนะครับ แถวนี้มันเป็นโนนนะครับขึ้น ถ้าไม่มีน้ำบาดาลมันก็ไม่มีน้ำ ต้องพึ่งพาน้ำฝนอย่างเดียว ครับช่วงนี้ เหมือนจะเป็นหน้าแล้งเลย ลมแรงเหลือเกิน ดูหญ้าขึ้นเต็ม ที่ไหนที่ไหนก็เหมือนกันหมดเลย